รถชานเมืองชุมทางบ้านภาชีครับขบวน313นำขบวนโดยอันสตอม พุ่มเกาะครับ4139ครับ วันนี้ใช้สถานีดอนเมืองใหม่เป็นวันแรกครับ สำหรับรถไฟทางไกลนะ ก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดูครับเพราะว่าวันนี้เปิดให้ใช้บริการสถานีนี้เป็นวันแรกนะครับ วันนี้เปิดประเดิมเลยนะฮะ ผมก็ได้ทดสอบนั่งแล้วนะครับก็ มันดีฮะวิ่งมันดี บางซื่อและดอนเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังเครื่องเดิมกันว่าออกตัวแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ออกจากดอนเมืองก็รับส่งผู้โดยสารรังสิตนะครับ พอถึงรังสิตก็จะเข้าสู่ทางระดับดินแล้วนะครับ โอ้ หวีดแรงครับ สะดุ้งเลยตะกี้ ออกแล้วครับ เอายางฮะ4139ครับ ขุมพลังเครื่องเดิมนะ ผู้โดยสารยังขึ้นไม่หมดนะ โอเคนะ
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 313 ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชีออกจากสถานีดอนเมืองแล้วนะคะ อย่าลงหรือใช้บันไดก็ต่อไปที่โดยสาร
ไปแล้วครับที่ 139บน 313ครับทางนี้ต่อไปรังสิตครับ
ทางขึ้นมา ชาลาได้ ออกจากสถานีดอนเมือง
ไปแล้ว
รังสิตต่อไปนะคะ และสำหรับผู้โดยสารที่รอการโดยสารรถด่วนที่413สายเหนือขบวน9
ขุมพลังเครื่องเดิมครับ
ต่อรถไฟฟ้ารอโดยสารได้ชานชาลาที่6ครับ
ไปแล้ว
ขณะนี้รถด่วนที่413สายเหนือขบวน9กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ จะเข้าเทียบในชานชาลาที่6ครับ
ไปแล้วครับขบวน313กรุงเทพภาชี ช่วงออกตัวต้องค่อยๆออกฮะ หลังจากนี้ซัดเลยฮะ ก็เลี้ยวรถก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะ ไปแล้ว สถานีต่อไปก็รังสิตครับเข้าสู่รังสิตก็เข้าสู่เส้นทางระดับดิน นะครับ เพราะสถานีรังสิตนี่สถานีทางไกลอยู่ระดับดินนะครับ นี่เป็นดอนเมืองนะครับดอนเมือง เป็นทางยกระดับแล้วนะครับ สำหรับรถไฟทางไกล ออกไปแล้วครับ ก็ออกจากดอนเมืองปุ๊บก็จะลง สู่ทางระดับดินแล้วนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ